สวัสดีค่ะเบลนะคะ วันนี้เนี่ยเบลก็มีโปรโมชั่นเพิ่มความคุ้มของ Milwaukee มาฝากอีกแล้วค่ะ ตามที่เคยได้นำเสนอโปรโมชั่น Freedom หรือจับคู่ไม่ซ้ำรับสิทธิ์แลกซื้อกันไปแล้วนะคะ ยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้ วันนี้เนี่ยก็จะมีโปรโมชั่นสินค้าใหม่มาแรงของ Milwaukee ให้ลูกค้าได้ซื้อกันอีกแล้วค่ะ โดยเมื่อลูกค้าซื้อสินค้าทั้งรุ่น M12 หรือ M18 นะคะ ตรงตามเงื่อนไข สามารถแลกซื้อโปรโมชั่น Freedom หรือจับคู่ไม่ซ้ำรับสิทธิ์แลกซื้อได้เลยค่ะ และพิเศษมากขึ้นไปอีกนะคะ เมื่อซื้อสินค้าใหม่รุ่นใดก็ได้ครบ 8,888 บาท รับสิทธิ์แลกซื้อชุด Safety ทั้งรุ่น Standard หรือ Premium ในราคาพิเศษลด 51% ไปเลยค่ะ ชุด Standard Safety Set นะคะ จะประกอบไปด้วยเสื้อ Safety สะท้อนแสงสีเหลือง แว่นตา Safety เลนส์ใส สาย Safety ล็อกเครื่องมือ 4.5 กิโล ถุงมือกันบาดไซส์ L ราคา 1,902 บาท ลดพิเศษ 51% เหลือเพียง 928 บาทค่ะ ชุด Premium Safety Set นะคะ จะประกอบไปด้วยเสื้อ Safety สะท้อนแสงสีเหลือง แว่นตา Safety เลนส์ใส สาย Safety ล็อกเครื่องมือ 4.5 กิโล พร้อมสาย Quick Connect สาย Safety ล็อกเครื่องมือ 2.2 กิโล Quick Connect Pack 3 ชิ้น ถุงมือกันบาดสะท้อนแสง Cut Level T High Vis ไซส์ L จากปกติราคา 3,340 บาท ลดพิเศษ 51% เหลือเพียง 1,648 บาทค่ะ สามารถเลือกซื้อสินค้าใหม่มาแรงของ Milwaukee นะคะ ถึง 31 พฤษภาคมนี้นะคะ